ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมก็จะพามาดูเจ้าซิงโกเนียมนะครับเจ้าตัวที่ผมเลี้ยงแล้วมีปัญหานะครับ ตัวนี้เป็นต้นที่2ครับตั้งแต่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ต้น ฮิตแรกๆนะครับซิงโกเนียมตัวนี้ครับซิงโกเนียม ตัวนี้ครับตัวด่างเหลืองของผมนะครับ ตอนแรกที่ผมซื้อมาก็จะเป็นด่างเหลืองครับต่อมาต้นแรกนะครับซื้อมาเป็นด่างเหลืองต่อมาออกใบมา เหลืองยิ่งเยอะขึ้นแล้วก็นี่ก็เป็นเต็มใบเลยครับเหลืองคราวนี้เหลืองเต็มใบเต็มใบครับคราวนี้ก็ เหลืองยังไงก็เลี้ยงไม่อยู่นะครับ ก็ตัดสินใจ ตัด ยอดนะครับทิ้งนะครับแล้วก็ไล่ข้อใหม่นะครับต้นแรกนะครับ แล้วก็เอาข้อมาปักชำนะครับก็ได้ต้นนี้ครับต้นนี้ก็จะเป็นใบฮาร์ปแล้วก็ใบแรกนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเจอปัญหาอีกครับ กลายเป็นใบเขียวครับ แล้วก็ออกใบเขียวอีกนะครับใบฮาร์ปก็ร่วงไปแล้วนะครับ ผมรอแล้วว่าถ้าใบที่3ที่4ไม่ออกด่างเหมือนเดิมก็จะทำการไล่ข้อใหม่คือ เอาข้อเดิม ตัดยอดนี้ครับให้เหลือข้อเดิมให้เขาแทงยอดใหม่นะครับก็ปรากฏว่าวันนี้ เขากลับมาด่างเหลืองเหมือนเดิมครับ ก็ค่อยโล่งใจหน่อยครับไม่งั้นก็เราต้องลงทุนหาต้นใหม่เลยนะครับ ซิงโกเนียมด่างเหลืองนะครับบางทีถ้าเขาออกเขียวสัก 2-3 ใบก็อย่าเพิ่งท้อนะครับก็รอใบที่4ที่5ดูอีกทีครับถ้ายังไงถ้าเขาไม่ออกด่างเราก็ไล่ข้อล่างเขาใหม่นะครับ ส่วนมากพวกด่างนี่จะไล่ข้อนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ใบด่างแล้วนะครับก็สมใจเป็นดักกันนะครับก็จะเป็นด่างฮาร์ปเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ถ้าซื้อด่างเหลืองกันก็มี500 600พวกนี้ครับ ก็ตอนนี้ช่วงขาลงนะครับ ด่างขาวก็จะมีปัญหาเช่นกันนะครับตอนนี้ครับผมก็จะมีปัญหา ซิงโกเนียมขาวเหมือนกันครับ จะมีอยู่ 2-3 ต้นของผมตอนนี้เริ่มมีปัญหานะครับ ก็จะเริ่มเป็นขาวอีกแล้วครับเป็นเพียกอีกแล้วนะครับก็ทุกทีก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีอยู่หลายต้นนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็น ขาวอีกนะครับ ถ้าเราจะมีใบ2ใบพวกนี้ครับเดี๋ยวเขาจะยุบเลยนะครับเรารีบเอามาล้างแล้วก็ปลูกใหม่นะครับที่ผมสังเกตดูนะครับทุกครั้งนะครับถ้าเป็นด่างขาวเดี๋ยวเขาจะไหม้ครับไหม้แล้วเขาจะยุบนะครับ ยุบแล้วก็เอายังไงก็เอาไม่อยู่นะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เน่าแน่ครับถอนขึ้นมาล้างนะครับแล้วก็ ใช้น้ำยาเร่งรากครับเร่งใหม่นะครับ ก็ออกอีกแล้วครับ ที่จริงก็ ไม่ต้องขาวมากอย่างนี้ครับได้ด่างเงี้ยก็จะสวยนะครับ ตัวอย่างนี้อันตรายนะครับยุบนะครับ ผมก็มียุบหลายต้นขนาดทีคิงผมก็ยังยุบนะครับ ก็ยังเก็บไว้อยู่ได้ต้นสองต้นครับทีคิง เห็นไหมทีคิงผมก็จะยุบอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ด่างขาวก็ด่างจะเยอะอีกแล้ว T24 ครับ ก็จะไหม้หน่อยนะครับก็ต้นนี้ก็จะเลี้ยงยากครับ เลี้ยงยากมากก็ทีแรกก็มีหลายต้นอยู่ครับพอแยกแล้ว มันไหม้ครับก็จะเหลือต้นแม่ต้นนี้ครับไว้หน่อย ซิงโกเนียม ต้นนี้ก็จะเริ่มขาวเยอะอีกแล้วก็จะมีปัญหาครับซิงโกเนียมต้นนี้ ตอนนี้ผมใช้ปลูกอยู่ก็ใช้กับมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวเลยนะครับ สองชนิดเนี่ยครับ เพราะช่วงหน้าแล้งเขาต้องการซับน้ำครับให้น้ำเขาชุ่มชื้นครับเขาจะได้เย็นนะครับอยู่กับมะพร้าวนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับต้นนี้ ซิงโกเนียมบางต้นผมก็ให้เขาทำราวขึ้นนะครับ อย่างทีคิงต้นนี้ผมก็ทำราวให้เขาขึ้นนะครับ ราวขึ้น แต่ตัวพิงสปอตครับ เมื่อก่อนก็เคยราคาขึ้นทีนึงครับไปดาวดวงอังคารนะครับแต่ตอนนี้ก็ราคาลดลงครับก็150 200เนี่ยครับต้นเล็กก็มีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นต้นใหญ่ครับ ก็ทำให้เขาขึ้น นิดหน่อยครับ วันนี้ช่วงเย็นๆครับก็พามาดูเจ้าซิงโกเนียมเนี่ยครับ ด่างเหลืองด่างขาวนะครับ ไม้ด่างครับราคาถูกๆครับที่เรา สามารถหาซื้อและเป็นเจ้าของได้นะครับ หลักร้อยครับ200 250พวกนี้ครับแล้วแต่ฟอร์มนะครับความสวย ขาวอย่างนี้สวยนะครับแต่อันตรายครับตัวขาวจะไหม้นะครับ ใบแบบนี้ครับใช้ได้ครับถ้าจะซื้อนะครับ ถ้าจะซื้อหาซื้อใบแบบนี้นะครับ จะชัวร์เลี้ยงรอดนะครับอย่าซื้อที่มีขาวเยอะๆนะครับมันสวยก็จริงครับแต่ว่ามัน เลี้ยงยากครับเพราะคลอโรฟิลการสังเคราะห์แสงเขามีน้อยนะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อเราก็ถ้ามี ต้น เราต้องดูข้อเขาด้วยว่าข้อเขาจะลายไหมนะครับถ้าเขาลายอยู่ก็ตัดสินใจซื้อได้เลยครับเพราะว่า เขาจะออกมาด่างครับถ้าว่าเขาไล่ไปข้อเขาเขียวเงี้ยครับเขาก็จะออกใบเขียวเงี้ยครับเขาก็จะออก เราต้องลุ้นอีกครับว่าเขาจะออกด่างอย่างผมนี่อีกครับต้นนี้ครับ ซื้อมาเราต้องไล่ตานะครับถ้าเขาไม่ด่างนะครับต้องไล่ตาอย่างเดียวนะครับ ถ้าเขาออกยอดมาตัดยอดที่เขาออกไม่ด่างทิ้งนะครับก็รอยอดใหม่นะครับคือไล่ตาเดิมเขานะครับให้เขาเหลือข้อเดิมที่คงอยู่ที่เราซื้อมานะครับก็ให้เขาแตกใหม่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะเขียวไปเรื่อยๆครับ อย่างต้นนี้ครับผม ต้นนี้ก็ด่าง เหลืองครับแล้วกลายเป็นเขียวครับ 100% นะครับ ต้นนี้ไม่มีการด่างกลับเหลืองเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเขียวนะครับ ข้อนี้ครับถ้าเราตัด น่าจะด่างได้นะครับข้อนี้นะครับ ข้อนี้นะครับที่เราจะด่างได้ น่าจะด่างได้อยู่ครับ ถ้าจะไล่ข้อนะครับเดี๋ยวดูก่อนครับตัวนี้น่าจะเหลืองๆอยู่ ข้อนี้น่าจะได้อยู่นะครับ นะครับต้นนี้ครับทำยังไงก็ไม่คืนนะครับเขาจะเป็นเขียวนะครับ มันเป็นเขียวเลยนะครับ ข้อนี้น่าจะด่างครับต้องไล่ข้อนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ทำการตัดใหม่นะครับให้ข้อเขาออกเหลืองครับ น่าจะมีโอกาสอยู่นะครับแต่ว่าใบทุกใบเขาจะออกเขียวหมดเลยนะครับตอนนี้ เขียวหมดเลยครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าจะซื้อเจ้าซิงโกเนียมก็หาที่เขาลายใบที่ผมบอกไว้นะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่สวยนะครับลายแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ออกมาสวยนะครับถ้าเราซื้อแบบนี้โอกาสที่จะเป็นใบแบบนี้มีเยอะนะครับ ต้นนี้ก็ยังพอใช้ได้ครับจะเขียวไม่เขียวจะขาวไม่ขาวนะครับ ก็พอมาก็เป็นขาวอีกนะครับ ครับวันนี้ผมก็พามาดูเจ้าซิงโกเนียมที่บ้านครับด่างขาวกับด่างเขียวนะครับถ้าจะเรียกซื้อก็หาที่มันด่างกระจายนะครับอย่าให้มันด่างเป็นจุดๆด่างที่เป็นแถบแบบนี้ครับ หาที่เป็นด่างกระจายแบบนี้ครับจะชัวร์กว่านะครับ ครับเย็นเย็นนะครับวันนี้ครับเย็นวันเสาร์นะครับ ก็มานั่งเจ้าซินดูเจ้าซิงโกเนียมนะครับ ราคานี้ลงมากๆนะครับ ก็จะหาซื้อกันง่ายครับ จะมีเกือบทุกที่นะครับ เจ้าซิงโกเนียมครับ คือตอนนี้คือ คนไทยเรานะครับ ถ้ามีต้นหนึ่ง ราคาแพงเขาจะมาขยายพันธุ์กันนะครับ พอขยายพันธุ์ออกเยอะราคาก็เริ่มตกต่ำนะครับ ตอนนี้ก็เป็นประมาณนะครับ ก็คือเป็นไปตามวัฏจักรนะครับ คือมีเยอะราคาก็จะถูกลงนะครับ ถ้ามีน้อยตอนช่วงที่มันแพงๆครับ ก็จะมีน้อยกันนะครับ คือราคาต้นไม้ไม่พอขายครับคือมีน้อยครับ แต่ตอนนี้ ล้นตลาดครับ ล้นตลาด ใครๆก็เป็นเจ้าของได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ